ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft ขอดูไมค์ก่อน ขอดูไมค์ก่อนไมค์ขึ้นไหม โอเคไมค์ขึ้นโอเคไมค์ขึ้น คือเรามาเล่น Minecraft Lucky Block นะครับคือผมทำหลายคลิปนะนี่ก็คือบอส หัวร้อนเกมมิ่งนะฮะเขาหัวร้อนนะฮะแล้วก็มีเลือด1 ล้านป้องกัน98ทั้งหมด นะนี่คนนี้เลย แล้วก็ต้องมาเปิด Lucky Block นะก็ Lucky Block ที่อยู่ในกล่องนี้ มี54อัน โอเคครับแล้วก็มาเปิด Lucky Block กัน คือผมปรับให้มันเป็นแบบนี้เพราะมันจะได้ลื่นๆ100 frame rate ขึ้นอะไรอย่างงี้ เฮ้ยได้ชุดเกราะเลยเหรอ อุ้ยอย่างชอบ คือผมวิ่งไม่ได้ตลอดเลยค่ะ กินกับ Golden Fish อะไรอยู่ไอ้ปินได้ด้วยเฮ้ย ดีเลย อะไรอ่ะ ก็ไม่ เฮ้ยนมปังต้องเอามา เอาปลาทองมาด้วยเอาปลาทองไว้ คือตอนนี้ผมจะไม่มีเรื่องตายเลยนะ โอ้กินทีเพิ่ม speed เฮ้ยเฮ้ยค้าง ชื่อเจ๊ดูเจ๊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  หัว หมวกเพชรไม่ใช่หมวกเพชร หูแอปเปิลทอง มาเปิดกล่องอันนี้หน่อยแล้วกัน ไม่เอา เอาเป็นหมวกฟ้าดีกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไปนั่งไปนั่ง เมื่อกี้ผมเจอกางเกงหนึ่งโคตรโหดนี่ นี่เห็นไหมยังโหดเลย อุ้ย ยัง เลฟูดโอ้เลฟูด โหดูดิ ผมลองดูดิ ผมว่าใช้เป็นอันนี้ดีกว่าฮะน่าจะดีกว่าโหเริ่มมาแรกๆเราก็โหดเลย ผมกินน้ำก่อนนะ เฮ้ยขุดได้เยอะอยู่กินน้ำก่อน เดี๋ยวเราขึ้นลุกขึ้นกินน้ำก่อน คือผมเล่นผมกินน้ำ เป๊ปซี่ ขุดขึ้นไปขุดขึ้นไปขุดขึ้นไป ดี เจอ เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยอันนี้ ต้องเก็บไว้ปลาใส่เฮ้ย จะเก็บนี้ไว้ เทสแอปเปิลทองไปเลยก็ได้ เจ้ย เอาเป็น โอเคต้องเก็บไว้ OP Apple เฮ้ย Black Burn Exclusive ความจริงมันสามารถว่ายน้ำได้นะ เฮ้ย Creeper โอ้เหมือน Creeper โอ้ spider Creeper โอ้เหมือน เรียบร้อย คือเราโหดเกินไปไอ้ที่นั่นตีไม่ตายแล้ว คนหัวร้อน gaming อ่ะ แต่เขาหัวร้อนจริงๆนะฮะ เขาหัวร้อนมากๆเลย หัวร้อนแบบหัวร้อนเลย ไอ้เหี้ยซอมบี้เกิดต่อหน้าเลยน่ะ เฮ้ยอยู่ไหนทุกคนเป็นหนึ่งขอทับคิวกัน ลืมเปลี่ยนภาษาทับคิวเอื้อ โอ้ย เดี๋ยวเราต้องกิน OP Apple กินนี้กัน อุ้ยสว่างป้าบเลย หมดแล้วโอเคเราไปสู้กับมันกันเลย ก่อนจะไปสู้นะฮะ เราจะต้องเตรียมของ แล้วก็ Exclusive เอ้ยมาเลยเอ้ยนี่หัวร้อนเกมมิ่งอะฮะ ไม่ตายจริงดิ เฮ้ยต้องกิน แต่อาวุธดีๆไม่ได้อาวุธดีๆเลยอ่ะเฮ้ยไม่ได้อาวุธดีๆเฮ้ยเราต้องยานี่ เจ้า มาแล้วฟัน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  ใช้ดาบฟันไม่ได้ของดีๆเลย จุจุอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันอุ้ยมันตีเบามากเลย damage 70,000นะอุ้ยอุ้ยลืมเปิดแล้วคิดว่าอุ้ย ของเกลือเดียว เอ้ยก็โหดดู เราต้องไปเอามันเอา respawn กลับไปแล้ว โอ้ย ฟันรัวๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห ฟันไปรัวๆฟันไกล ฟันมืออุ้ยซอมบี้ซอมบี้ เอ้ย เฮ้ยเราต้องกินแอปเปิ้ล แล้วก็ rare fruit โก แล้วก็ เฮ้ย OP แอปเปิ้ล OP แอปเปิ้ล OP แอปเปิ้ล โอ้มันวิ่งเร็วจัดๆอะเฮียExclusive ระบัม Exclusive อุ้ยไม่ตายด้วย อันนี้ดีกว่าทีเดียวตายเลย เชื่อผมสิ ไม่ตาย เฮ้ยไม่ตายแกนะแกเกมกันไปแล้ว ระเบิดเลย เอ้ย เอานี่มาด้วย เอา คิดได้เหรอ จื้ย แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอไปดูจุด respawn ของมัน ก่อน นะฮะจุด respawn ไม่ไป เอาเฮ้ยคนจะเล่นจุด respawn คนจะไปจุด respawn แกโอ้นี่ไงมาแล้วโอ้ยต้องกินแอปเปิ้ล สุด rare อันนี้เอาอันนี้ไปปาใส่มาเล่นแล้วกัน เอื้อตายคู่เลย ถึงว่าเสมอนะครับ ไม่มีใครชนะเราจะมาตัดสินกัน ผมจะตัดสินโดยการ ใช้ game mode เป็น game mode 1นะแล้วก็ใช้ เราต้อง ทำการทำให้เจ้านี่นะฮะ เป็นบอสฮะโชว์ บอสขึ้นมาฮะและเราฮะจะเอา ดาบที่เหมือนเขาไปตีเขาฮะ จะอยากรู้ว่ามันจะตายไหม เลือด1 ล้านนะเลือด1 ล้านน่าจะตีตายง่ายอยู่ ไม่ง่ายไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลย เกมหลุดนะฮะขอตัดเกลียดคอมตัวเองวะ ความจริงเมาส์ผมเป็นเมาส์ดำนะ ใครอยากให้ผมเปิดเมาส์นี่ไงเมาส์ดำเมาส์ดำ <laughs> มาแล้ว มันตีตายยากจริงๆเลย โหตีเขาไม่ตายเลย เอาดาบ infinite มาตีดีกว่าฮะ เพื่อความ ไม่อยากชนะแล้ว ทุกคนนะผมเคยสร้างตัวละครขึ้นมาแล้วเอาดาบ infinite ตีไม่ตาย ทุกคนดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอามันไปตี มันดูนะครับ
ก็พยายามที่จะปกปิดแหละครับไม่อยากจะบอกความจริง เพราะว่าไคอาขอไว้นะบอกไปว่าผมมาจากบ้านนอกอะไม่ได้มาจากดาวมนุษย์ซะหน่อย ซึ่งอาจารย์ก็เหมือนจะไม่เชื่ออยู่ดีแหละ ก็เลยแซวเรื่องแต่งงานไปเลยว่าเธอจะแต่งงานกับใคร
มันตีติด
น่ะ นักที่ได้ยินก็ไม่
อุ้ยไม่ตายโอ้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตีรัวๆไปเลย
ยามสวอนเสือมันก็
เขียนเฮ้ย ผู้ชนะคือใครกันวะเนี่ย มันก็ตีผมไม่เข้าเหมือนกัน
จึงได้ไปเจอพระเอกที่กำลังทำอะไรอยู่ที่กำแพงก็ไม่รู้นะพอเธอเดินไปเท่า
มันเดินถอยหลัง
พระเอกหันมาก็ได้เตะลงไปซะงั้น แถมพระเอกก็ได้ไหลไปตามน้ำซะแบบสบายใจเลยไว้เจอกันพรุ่งนี้เด้อซึ่งสายน้ำในตรงนี้มันก็ได้พาไหลไปหาห้องน้ำที่ราชาลาอยู่เฉยเลยนะครับส่วนสองพวก พอไปถึงเนี่ยพระเอกก็ได้สลบเลยราชาลาพบเลยนะราชาลาที่เห็นเนี่ยก็ได้พระเอกขึ้นนะครับและก็
เอ้ยจ๋อ สวิง สวิงเอ้ยเอ้ยสวิง คนหัวร้อนเกมมี่เขาหัวร้อนจริงนะ
จะยอมรับผิดนะครับ
ตายไป
ที่
อะไร สวัสดีผีเด็กน้อยนี่ฆ่าทิ้งแม่งเลย
ทำไมต้องเอาหูแมวมาแต่ง
เอ๊ะ
ทางการด้วยฟะเนี่ยอะไรวะเนี่ยซึ่งมันก็เหมือนจะเป็นเรื่องที่แปลกจากโลก
เนี่ยทุกคนเลือดมันเยอะมากเลยนะแต่ผมดูเลือดมันคือมันไม่ตายเลยนะ คือแบบมันเป็นอมตะไปเลยถ้างั้นเราถึงว่าผมแพ้แล้วกันนะผมแพ้แล้วกัน ดู โอเค ถึงว่าผมแพ้แล้วกันนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถฆ่ามันได้นะคะผมว่าผมแพ้แล้วกัน ไปตัดไปปิดคลิปได้แล้วไปปิดคลิป